สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในโอกาสการกล่าวต้อนรับเพื่อนร่วมงาน เรียนท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นตัวแทนของเพื่อนร่วมงานมากล่าวต้อนรับคุณรพีพัฒน์ ฟั่นขาด ซึ่งย้ายมาทำงานกับพวกเราในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริหาร ขอต้อนรับด้วยความยินดี การพบเจอกันในวันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก หากเราได้ทำงานร่วมกันย่อมจะดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอน คุณรพีพัฒน์ ฟั่นขาด มีความรู้ความสามารถ หน่วยงานของเราจึงมีความยินดีอย่างยิ่งที่มีโอกาสร่วมงานกับท่าน หวังว่าท่านจะนำความรู้ความสามารถของท่านมาพัฒนาหน่วยงานของเราให้ดียิ่งขึ้น พวกเราทำงานและอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง หากมีสิ่งใดที่ท่านคิดว่าผมและเพื่อนร่วมงานจะบริการท่านได้ ขอให้ท่านบอกกล่าวอย่างได้เกรงใจ ขอให้การพบกันวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความร่วมมือ ก้าวหน้าและยั่งยืน เพื่อความพัฒนาสถานภาพของหน่วยงานเราสืบต่อไป ขอขอบคุณครับ